เอาความคิดลบนะคะออกจากชีวิตเรา ต้องบอกว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นเหมือนมีเด็กน้อยคนหนึ่งอะที่อยู่ข้างใน เรามีมหาปัญญา เรามีจิตวิญญาณระดับสูงอะที่อยู่ข้างในอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลายคนอะไม่เคยดูแลไม่เคยใส่ใจ หลายคนขอบคุณหลายคนเห็นคุณค่าข้างนอกมากกว่าข้างในด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการรักตัวเองเนี่ยมันจะทำให้คุณพลังงานด้านมืดของเรามันจะลดลง ความคิดลบๆเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปจากการที่คุณเติมเต็มให้กับตัวเองให้ตัวเองได้มีความสุข 100% จากข้างในก่อน ไม่ว่าตัวเราอ่ะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เรายังจะรักในแบบที่เราเป็น ต่อให้ไม่สวยก็รัก ต่อให้ไม่เก่ง ต่อให้อ้วนต่อให้ขาใหญ่เราก็จะรักในแบบที่เราเป็น นี่คือการรักตัวเอง มันเหมือนแม่คนหนึ่งที่รักลูกอะค่ะ รักแบบไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นแม่เนี่ยจะไม่มีทางรังแกลูก จะไม่มีทาง ทำร้ายให้ลูกเจ็บปวด เวลาที่เราเครียด เวลาที่เราทุกข์เนี่ย เรารู้สึกแย่ถูกปะ เรารู้นะว่าสถานการณ์ต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ย เราเลือกที่จะให้ความหมายมันได้ เพื่อให้เรารู้สึกดี เพื่อให้เราไม่ทุกข์ เพื่อให้เราไม่เครียด แต่คนส่วนใหญ่อะ เลือกที่จะทุบตีตัวเองลงไปโดยการที่เรามักเอาอดีตมาคิดซ้ำคิดวน อดีตที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะ ซึ่งมันกลับไปแก้ไขไม่ได้ละ เอามาคิดให้เราทุกข์ เอามาคิดให้เราเจ็บปวด บางคนเจอคนอื่น เจอคำพูด ที่เป็นพลังงานด้านมืดอะเหมือนเจอโคลนสาดใส่เราอะ มันก็แย่มากพอ มันก็เจ็บมากพอแล้วถูกปะแต่เรา control ไม่ได้ไง มันคือความคิด มันคือปากของคนอื่น หน้าอย่างเธอรวยไม่ได้หรอก หน้าอย่างเธอไม่มีปัญญาหรอกคำพูดพวกเนี้ย ซึ่งในบางครั้งมันเจ็บแป๊บเลยนะ มันรู้สึกแย่มากที่เราได้ยิน อันนั้นมันเจ็บพอแล้ว แต่ถ้าเราเก็บคำนี้ ไปคิดอีกตอนจะนอน ไปคิดอีกตอนอยู่คนเดียว ทุกข์ไหมคะ ซึ่งคำพูดพวกนั้นไม่เกี่ยวกับเราเลยนะ คนคิดคือคนได้ คนพูดคือคนรับถูกปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รับมันเข้ามา ไอ้ตรงเนี้ยจะไม่มีความรู้สึกเลย แต่เราคือมนุษย์อันนี้เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ไม่รับเข้ามาค่ะ เปลี่ยนโฟกัส เอาหัวของเรา เอาตา เอาความรู้สึก เอาหูของเราไปฟังในสิ่งที่เรามีความสุขค่ะ ลองไปปรับดูเนาะ หรือใครนะคะที่ติดเรื่องนี้ ครูมีสอนไว้ในคอร์สเสกชีวิตใหม่ ซึ่งคอร์สนี้บอกเลยว่าสอนจากแก่นเลย ในเรื่องของการปรับพลังงาน ในเรื่องของการยกระดับจิต หรือล้างพลังงานลบเนี่ยค่ะ การปรับที่สอนในคอร์สมันจะไม่ใช่ปรับแค่วิธีคิดอย่างเดียว เพราะการที่เราใช้ความคิดเปลี่ยนความคิดมันเบา มันเป็นพลังงานเหมือนกัน มันจะเปลี่ยนยากกว่า เวลาที่เราเจอปัญหา เจอสถานการณ์แย่ๆเข้ามาเนี่ย แล้ว ถ้าเราใช้ร่างกายหรือใช้การลงมือทำอะ มันจะสามารถทำให้เราเปลี่ยนได้เลยอะเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึกได้ทันที จากราคา 9,900 บาทนะคะ วันนี้ยังให้ราคาอยู่ที่ 5,500 บาท ก็ 5,500 เปลี่ยนชีวิตได้ 5,500 สามารถเสกชีวิตของเราให้เป็นในแบบที่เราต้องการได้